ช่วงที่3นี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็เป็นข่าวนะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่าวัยเกษียณเปราะบางนะเงินออมต่ำหนี้เสียสูง นะครับ อันนี้น่ากลัวมากนะเขาบอกว่าคนไทยวัยเกษียณเนี่ยอยู่ในภาวะเปราะบางนะครับพบผู้สูงอายุเงินออมต่ำกว่า 50,000 บาทสูงถึง 41% หนี้เสียขยายตัวมูลค่าเกือบ 80,000 บาทต่อบัญชีนะตลาดหลักทรัพย์ก็เลยผุดแคมเปญ Happy Money Happy Young Old นะก็คือบอกว่าก็เอามาอบรมสัมมนากันนะเอาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปอบรมนะว่าจะจัดการหนี้ยังไงนะเขาบอกว่าวัยแรงงานใกล้เกษียณอายุคือ 45-65 ปีเนี่ยช่วยบริหารเงินรับมือกันเกษียณนะก็เขามีคนร่วมอบรมไปแล้ว 3,000 คนนะของ โปรแกรมของตลาดหลักทรัพย์เขานะครับอ่ะนะก็เนื้อหาสาระเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 เนี่ยสังคมผู้สูงอายุคืออะไรคำถามคือสังคมผู้สูงอายุคืออะไรมาลองทวนความจำกันหน่อยโดยปัจจุบันเนี่ยระดับประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยเกินกว่า 10% ของประชากรทั้งประเทศแล้วนะและระดับประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไปเกินกว่า 7% ของประชากรทั้งประเทศแล้วนะครับขณะที่ระดับประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปเกินกว่า 20% ของประชากรทั้งประเทศและระดับ 65 เกิน 14% ของประชากรทั้งประเทศถือเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะครับแต่นะถ้า 60 ปีขึ้นไปเกิน 28% เนี่ยและ 65 ปีเกิน 20% เนี่ยเขาเรียกว่าสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด <laughs> นะระดับสุดยอดแต่ตอนนี้ของไทยเนี่ยไปเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแต่ยังไม่ถึงขั้นสุดยอดถ้าขั้นสุดยอดนี่คือต้องมีคนแก่รวมๆกันแล้วประมาณ 20% ขึ้นไปนะสำหรับอายุ 65 นะซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ทาง UN หรือในยุโรปใช้เกณฑ์อายุ 65 เป็นมาตรวัดใหม่แล้วซึ่งตอนนี้ทั้งในยุโรปและอเมริกาก็กำลังมีแนวคิดที่จะขยายอายุการทำงานให้มากขึ้นคือขยายมากขึ้นแทนที่อายุ 60 จะเกษียณอายุก็เปลี่ยนเป็น 65 เกษียณอายุแทน ก็ดูดีขึ้น <laughs> แต่จริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างคนอายุ 60 มันก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะผมว่าก็โอเคนะครับ 65 ก็ยังน่าจะทำงานได้อยู่นะครับเขาบอกว่าคนทั่วโลกนะครับเกือบ 8,000 ล้านคนเนี่ยยังไม่แก่ นะเขาบอกว่าจากการสำรวจในปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยนะโลกของเรามีประชากรทั้งหมด 7,942 ล้านคนและมีคนมีอายุสูงอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ย 9.7% ของประชากรทั้งโลกนะฉะนั้นคนทั้งโลกโดยรวมยังไม่แก่ โดยคาดว่าในปี 2593 จะมีคนแก่อายุ 65 ประมาณ 16.4% ของคนทั้งโลกซึ่งตามคำนิยามของ UN ถือว่าเป็นการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์คืออีกกี่ปีวะเนี่ยอีกประมาณ 30 ปีทั่วโลกแม่งจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอ่ะ ทั้งโลกมันจะมีแต่คนแก่เว้ยทั้งนี้นะครับพบว่าบางกลุ่มในประเทศในปัจจุบันถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะก็มีอยู่ 5 ประเทศ อันดับแรกเลยนะที่มีคนแก่อายุ 65 ปีขึ้นไปสูงสุด อายุเยอะสุด อัตราส่วนเยอะที่สุดนะคนแก่อายุ 65 มากที่สุดนะเป็นอัตราส่วนเทียบต่อประชากรนะคือญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะอันดับ1เลยนะครับ 29.8% และใครก็จะสังเกตเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขา GDP เขาไม่โตมาประมาณเป็น 10 ปีแล้วนะ GDP เขาเป็นศูนย์มาเป็น 10 ปีนะ อัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นก็แบบถูกมาเป็น 10 ปีแล้วนะ <laughs> คือมันไม่ค่อยบริโภคแล้วไงนะ ญี่ปุ่นมีประชากรคนแก่เยอะสุดนะ 29.8% อันดับ2นะให้ทายคือประเทศอะไร อิตาลีนะฮะ ถึงว่านักบอลอิตาลีตอนหลังไม่ค่อยเก่งละ <laughs> เพราะคนแก่เยอะ 23.7% นะครับ อิตาลี อันดับ3คือฟินแลนด์นะ ฟินแลนด์ 22.9% อันดับ4คือโปรตุเกสนะ โปรตุเกสอยู่ที่ 22.6% แล้วก็กรีซนะฮะ กรีซอยู่ที่ 22.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยจะมีคนแก่เยอะ คนทำงานน้อยลง ตัวเลข GDP ก็ชะลอลง จากรายได้ภาษีคนทำงานที่น้อยลงนะก็พูดง่ายเก็บภาษีได้น้อย แต่ต้องมีภาระมีสวัสดิการที่ต้องดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นนะก็อาจจะมีปัญหาทีนี้เมื่อกี้ไปดูกันทั่วโลกทีนี้มาดูในไทยกันบ้างนะไทยเนี่ยรู้ไหมว่าไทยเนี่ยในอาเซียนเนี่ยไทยเป็นอันดับ2นะนะไทยเป็นอันดับ2นะครับอันดับ1คืออะไรไหมสิงคโปร์ฮะอันดับ1คือสิงคโปร์นะสิงคโปร์มีผู้สูงอายุนะครับเขาบอกว่าเอาไทยก่อนแล้วกันไทยบอกว่าตอนนี้นะประชากรไทยอายุ60ปีขึ้นไปมีสัดส่วนประมาณ 19.2% นะแล้วก็ถ้าแบ่งเป็นนะฮะอายุ 19.2% นี้เป็นประชากรไทยที่อายุเกิน60นะแล้วก็แบ่งเป็นนะฮะ60ถึง69เนี่ย7ล้าน70ถึง79 3ล้าน80ปีขึ้นไปนี่ล้าน8นะครับ โดยตอนนี้ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุประมาณเป็นอันดับ2ของอาเซียนรองจากสิงคโปร์นะซึ่งประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบหรือนะมีสัดส่วนประชากร 60 ปีขึ้นไปเกินกว่า 20% และอีกไม่ถึง 20 ปีสังคมไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด <laughs> คือจะมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปเกินกว่า 28% ของประชากรทั้งหมดนะครับ <laughs> ก็ ฟังดูกันไว้แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้นะอัตราเฉลี่ยของคนไทยนะครับผู้ชายจะตายกันอายุที่ 77.5 ปีคืออายุประมาณ 78 อะตายผู้ชายนะ ผู้หญิงก็ประมาณ 83 ปี <laughs> โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ผมนี่ทะลุเลยแล้วนะเลยค่าเฉลี่ยแล้วโอเคถือว่าใช้ได้คุณพ่อคุณแม่ผมนะแต่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็เลยค่าเฉลี่ยละทีนี้เขาบอกว่ายิ่งอายุ มันแก่ช้าไม่ใช่มันแก่แล้วมันไม่ตายสักทีเนี่ยนะต้องมีเงินมากพอนะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์การเงินของคนไทยวัยเกษียณเนี่ยอยู่ในภาวะเปราะบางมากนะครับ คนไทยเป็นหนี้เร็วเป็นหนี้นานแล้วก็เป็นหนี้จนแก่ <laughs> นะเขาบอกว่าตอนนี้นะคนแก่เนี่ยนะจะมีหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณคนละประมาณ 70,000 กว่าบาทต่อ1บัญชีนะคือคนแก่อายุ 65 ไม่ควรมีหนี้แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าไม่มีสภาพจะไปจ่ายหนี้แล้วแหละเพราะว่ารายได้คงไม่ค่อยดีละก็อย่างที่บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นหนี้เร็วนะเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็เป็นหนี้นานนะแล้วก็เป็นหนี้จนแก่ทีนี้พอในส่วนของเรื่องหนี้มาดูในส่วนของเงินออมกันบ้างคือถ้าไม่มีหนี้แล้วไม่มีเงินออมนี่ยังโอเคนะอันนี้เงินออมก็แทบจะไม่มีนะแถมมีหนี้เข้าไปอีกแต่ว่าเงินออมของคนไทยคนสูงอายุไทยเนี่ยนะครับกว่า 40% เนี่ยมีเงินออมต่ำกว่า 50,000 นะมีเงินออมต่ำกว่า 50,000 เขาบอกว่า คนเกษียณอายุนะประมาณ 41% เนี่ยมีเงินออมต่ำกว่า 50,000 เพราะฉะนั้นเงินออมขนาดนี้ไม่พอต่อการดำรงชีพแน่นอนนะครับนะเขาบอกว่าโดยปัจจุบันผู้สูงอายุส่วนใหญ่ยังพึ่งพารายได้หลักจากการทำงานคือพูดง่ายแก่แล้วยังต้องทำงานอยู่อะนะอันนี้น่าสงสารนะก็ต้องเขาเรียกว่าใครที่ฟังผมอยู่แล้วก็ยังอายุยังไม่เยอะเตรียมตัวกันไว้ดีๆนะครับอย่าชะล่าใจนี่คือเตือนเลยนะเพราะว่าผมมาผ่านการชะล่าใจมาแล้วอย่าชะล่าใจฮะเตรียมกันไว้ดีๆนะครับ นอกจากนี้นะครับกลุ่มผู้สูงอายุมีเขาบอกว่าคนแก่ของเมืองไทยเนี่ย มีทักษะทางการเงินน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับคนวัยอื่นนะ ไม่น่าเชื่อนะจริงๆคนแก่น่าจะมีทักษะทางการเงินมากกว่าคนวัยเด็กนะแต่กลายเป็นว่ามีทักษะทางการเงินน้อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหานะครับที่คาดว่า <laughs> มันจะค่อยๆแสดงออกมาให้เห็นเรื่อยๆนะว่า ปัญหาของวัยเกษียณของประเทศไทยนะก็ประเทศกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับจะดูว่ามันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจนะฮะ